บทที่ 6 บนลานอโศก ตกกลางคืนอากาศมืดแล้ว ข้าพเจ้ากับโสมทัต นุ่งห่มด้วยเสื้อผ้าสีดำมีเข็มขัดคาดรัดกุม มือถือดาบมุ่งตรงไปทางด้านตะวันตกแห่งปราสาทอันมโหฬารของนายช่างทอง ที่ตรงนั้นอยู่เชิงเขา ข้างล่างเป็นซอกเขาลึกมาก ถัดสูงขึ้นไปคือลานที่เราจะลอบขึ้นไป ข้าพเจ้ากับโสมทัต ใช้ลำไม้ไผ่ซึ่งเตรียมเอามาด้วย พาดโยนตัวขึ้นไปได้ ตอนนั้นมืดจัด จึงไต่กำแพงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้ง่าย พ้นกำแพงเข้าไปถึงลานกว้างใหญ่ ประดับประดาด้วยต้นปาล์มและต้นอโศก ขนาดด้วยต้นไม้ดอกต่างๆซึ่งในขณะนั้นต้องแสงเดือนและดูขาวเป็นทางทาง ถัดเข้าไปไม่สู้ไกลนัก นางสาวตางามผู้เล่นคลี ยอดหัวใจข้าพเจ้า นั่งอยู่บนม้ายาวเคียงข้างหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ดูดั่งพระลักษมีเสด็จลงมาจากสวรรค์ พอได้เห็นข้าพเจ้าก็เริ่มตัวสั่นสะท้าน ต้องเข้าไปพิงเสมากำแพงยันตัวไว้ รู้สึกว่า หินอ่อนที่ข้าพเจ้าไปเกาะสัมผัสเย็นชื่น ช่วยแก้หัวใจที่สั่นสะท้านค่อยทุเลาลง ระหว่างนั้นโสมทัตตรงรี่เข้าไปหาคู่รักของตน ส่วนนางคู่รักก็ลุกขึ้นมาต้อนรับออกเสียงอุทานแต่เบาๆข้าพเจ้าเห็นเขาเป็นเช่นนั้น ก็เตรียมตัวสงบใจให้หายอุทัศ เพื่อเข้าไปหานางผู้หาที่เปรียบไม่ได้ของข้าพเจ้าบ้าง เมื่อนางเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาหาก็ลุกขึ้น ทำกิริยารวนเรว่า นางควรจะอยู่ที่นั่นหรือว่าควรจะไปเสีย ส่วนดวงตาดูราวกับตากวางเมื่อตกใจ เหลือบชะไม้ดูข้าพเจ้าไม่หยุดกายก็สั่นดั่งลดาชาติที่ถูกลมอ่อนๆโบกฉะนั้น ว่าถึงตัวข้าพเจ้ายืนจังงังผมยุ่งเหยิงตาก็เหม่อมองพยายามพูดหลุดปากออกมาได้สองสามคำว่า ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นบุญที่มีหวังมาได้พบนางสังเกต เห็นกิริยาข้าพเจ้ามีสะทกสะท้าน ก็ค่อยสงบความรวนเรใจ ทรุดนั่งลงบนม้าอีก แล้วยกหัตถ์ดังดอกบัวขึ้นน้อยๆ ชี้ที่ตรงข้างที่นางนั่ง เชิญให้ข้าพเจ้านั่งกล่าววาจาด้วยเสียงอ่อนหวานว่า นางมีความพอใจที่สามารถได้แสดงความขอบใจข้าพเจ้า ที่ได้โยนลูกคลีกลับขึ้นมาให้ได้อย่างชำนาญมาก โดยนางไม่จำเป็นต้องหยุดเล่นในระหว่าง เพราะถ้ามีเหตุขัดข้องต้องหยุดเล่นในกลางคันแล้ว บุญกุศลที่นางจะได้จากการเล่นถวายก็จะไม่ได้ ซ้ำเทวีที่เคารพก็จะทรงพิโรธด้วย อย่างน้อยอาจสาปนางไม่ให้ได้รับความสุขใจเลย ข้าพเจ้าตอบคำแสดงว่านางไม่จำเป็นต้องขอบคุณ เพราะที่ได้กระทำไปแล้วนั้น ก็เพื่อใช้โทษในความผิด ข้าพเจ้าสังเกตว่า นางยังไม่เข้าใจในความหมายในคำพูดของข้าพเจ้า จึงหานอธิบายว่า เพราะด้วยประสบตากัน จึงทำให้นางตีลูกคลีพลาดกระเด็นออกนอกเวที อันเป็นความผิดของข้าพเจ้าแท้ๆนางมีพักแดงด้วยโลหิตขึ้นไม่ยอมรับในข้อที่ว่า ข้าพเจ้าได้ทำความผิด เพราะข้อนั้นหาเป็นเหตุให้นางตีลูกคลีพลาดไม่ ข้าพเจ้าตอบว่า ข้าพเจ้าเข้าใจว่า ดวงตาของตน ที่เพ่งดูความงามและความชำนาญของนางด้วยอาการตะลึง บางที จะเป็นเหตุให้ลูกคลีกระดอนออกมานอกเวที นางตอบว่า พูดอะไรเช่นนั้นเพราะข้าพเจ้าคงได้เคยเห็นนางงามที่เล่นคลีชำนาญยอดเยี่ยมกว่านาง ที่ในเมืองของข้าพเจ้ามาแล้วมากต่อมาก ตามที่นางกล่าวนี้แสดงว่าถ้อยคำของข้าพเจ้าที่กล่าวแก่โสมทัตไว้รั่วมาเข้าหูนางแล้ว เมื่อนึกถึงที่ได้พูดไว้ว่า นางที่ชำนาญเล่นคลีในเมืองข้าพเจ้ามีถมไป อันเป็นวาจาที่ข่มอยู่สักหน่อย ทำให้รู้สึกสถานร้อนสถานหนาว ต้องรีบแก้ตัวรับรองว่า ถ้อยคำที่ได้กล่าวไว้กับโสมทัตนั้นไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อย ที่พูดออกไปเช่นนั้น ก็ด้วยไม่อยากจะให้โสมทัตทราบความจริงในใจข้าพเจ้า ข้อแก้ตัวนี้นางไม่เชื่อหรือแกล้งไม่เชื่อ ข้าพเจ้าในเวลานั้นหายอุทัศแล้ว ปล่อยปากแสดงความรักใหญ่ ได้บอกว่าในวันแรกที่ได้เห็นดวงใจร้าวด้วยต้องสอนดอกไม้ของกามเทพ แผลงมาดังหาฝน ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่า เราทั้งสองคงมีบุพเพสันนิวาสด้วยกันมาในชาติก่อน ความรู้สึกแต่วันแรกที่พบกัน จึงเป็นได้ถึงเพียงนี้ ข้าพเจ้าได้กล่าววาจาแสดงความรัก ด้วยชะล่าใจเสียยกใหญ่ จนที่สุดนางใจอ่อนซบหน้าลงร้องไห้อยู่กับอกข้าพเจ้า ออกวาจากระอ้อมกระแอมฟังไม่ได้ชัด แต่ก็ทราบได้ด้วยกิริยาว่ารับรักของข้าพเจ้า และยอมรับว่า นางก็มีความรักข้าพเจ้าแต่วันที่ได้พบกันถ้าหากเมธินีไม่นำรูปมาให้ดูทันกัน ป่านนี้นางคงสิ้นใจตายเพราะด้วยความรักเสียแล้ว เราได้พร่ำแสดงความรักกันโดยมิรู้เบื่อ รู้สึกว่า แทบจะสุดสวาทขาดใจลงด้วยความรักซึ่งมีอยู่แก่กัน ทันใดนั้นระลึกถึงเรื่องที่จะต้องจากกันในวันรุ่งเช้าขึ้นก็ใจหาย คล้ายๆกับว่ามีเงามืดเข้ามากั้นขวางความสุขของเรา คิดแล้วก็ตื้นตันทอดถอนหายใจยาว วาสิฏฐีเห็นข้าพเจ้าถอนหายใจก็ตกใจซักถาม ครั้นข้าพเจ้าเล่าเหตุให้ฟัง นางก็ทรุดตัวลงบนเก้าอี้คล้ายจะเป็นลมแล้วร้องไห้สะอื้นมิหยุด ข้าพเจ้าพยายามเล้าโลมใจ ให้คลายความโทมนัสสักเท่าไรก็ไม่บรรเทา รับรองว่าพอสิ้นฤดูฝนก็จะรีบกลับมาโกสัมพี และคราวนี้จะไม่พรากจากไปอีก ถึงแม้ว่าจะต้องเป็นคนงานได้รับตรากตรำลำบากอยู่ในเมืองนี้ตลอดชีพก็ตาม ก็เต็มใจอยู่ด้วยความยินดี จะรับรองอย่างนี้และอย่างอื่นสักเท่าไร ดูเหมือนรับรองกับลม เพราะไม่ทำให้นางหายโศกสร้อยได้ แท้จริงความรันทดของข้าพเจ้าก็ไม่น้อยไปกว่า พอนางสะอึกสะอื้นน้อยลงก็ถามทั้งน้ำตาว่า มีความจำเป็นที่สุดหรือจึงต้องไปแต่เช้าพอพบปะกันไม่ทันไรก็จะไปซะดังนี้ข้าพเจ้าได้พยายามอธิบายถึงความจำเป็นที่จะต้องจากไปอย่างละเอียดละออ แต่นางดูเหมือนไม่ยอมฟัง หรือฟังไม่เข้าใจ เป็นแต่บอกว่าที่ข้าพเจ้าจะรีบกลับไปนั้น นางเห็นแล้วว่าข้าพเจ้าคงคิดถึงบ้าน คิดถึงบรรดานางงามที่ชำนาญเล่นคลี ดังที่ข้าพเจ้าได้เคยพูดไว้แต่ก่อนนี้ ข้าพเจ้าจะรับรองคัดค้านหรือสาบานอย่างไรก็ตามทีเถิด นางยังยึดความเข้าใจผิดของนางไว้ น้ำตากลับไหลออกมากขึ้นใครบ้างจะไม่รู้สึกประหลาดใจในกิริยาของข้าพเจ้า ซึ่งต่อมามิช้า ข้าพเจ้าก็ถึงกับทรุดตัวลงที่บาทนาง พลางยกแขนที่เรียวงามขึ้นจุมพิต น้ำตาก็ร่วงปากก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าให้สัญญาว่าจะไม่จากไปแล้ว วาสิฏฐีดีใจโผลงโอบคอข้าพเจ้าไว้ จุมพิษข้าพเจ้าเสียยกใหญ่ จนหัวเราะออกมาได้ ดังนี้ จะมีชายไรอีกเล่า ที่มีความสุขเบิกบานใจไปยิ่งกว่าข้าพเจ้าในขณะนั้น นางได้พูดว่า ดูทีหรือ ถ้าจำเป็นจริงๆก็คงอยู่ตลอดไปไม่ได้ นี่แสดงว่าเรื่องที่จะไปไม่สู้สำคัญนัก ข้าพเจ้าได้อธิบายความจำเป็นอย่างละเอียดให้ฟังอีก แต่นางเอามือปิดปากข้าพเจ้าเสียบอกว่า นางได้ทราบแล้วว่าข้าพเจ้ามีความรักนางเพียงไร ที่ได้พูดถึงหญิงในเมืองของข้าพเจ้านั้นเป็นการพูดเย้าเล่น ไม่หมายความว่าจะให้เป็นจริงดอก ความรักอันดูดดื่มของเราทั้งสองกระทำให้รู้สึกว่าเวลาที่ล่วงไปคล้ายเวลาในความฝัน และคงจะไม่สิ้นสุดความสุขวิเศษไปได้ หากไม่มีโสมทัตและเมธินีที่ลุกขึ้นมาบอกว่าดึกมากแล้วควรกลับเสียที เมื่อกลับมา เห็นสิ่งของที่จัดเตรียมไว้อยู่พร้อมณลานบ้านของโสมทัตแล้ว ข้าพเจ้าเรียกหัวหน้าคุมเกวียนเข้ามาหาสั่งว่า ให้รีบไปหาท่านราชทูตโดยเร็วที่สุด เรียนท่านว่าข้าพเจ้าเสียใจด้วยจัดธุระยังไม่เสร็จจะต้องรออยู่ก่อน เพราะฉะนั้น จะต้องเลิกความคิดออกเดินทางไปกับราชทูต ขอแต่ให้ท่านราชทูตกรุณาส่งข่าวความเคารพของข้าพเจ้า ให้บิดามารดาทราบด้วย การนอกนั้นแล้วแต่ท่านจะโปรด ข้าพเจ้าเอนตัวลงนอนเพื่อผ่อนกายพักหลับเสียสักครู่พอล้มตัวลงนอนก็พอดีท่านราชทูตมาหา ข้าพเจ้าตกใจเหลือประมาณ ออกมาต้อนรับท่านก้มลงเคารพอย่างสูง ส่วนท่านราชทูตพูดเป็นเสียงบังคับ ซึ่งแต่ก่อนร่อนชรัยมาข้าพเจ้าไม่เคยได้ยิน สั่งให้ข้าพเจ้าตามท่านไปทันที ข้าพเจ้าตอบละล่ำละลักว่าธุระสำคัญยังไม่ทันเสร็จ แต่พูดยังไม่ทันหมดประโยคท่านก็บังคับให้หยุด ท่านบริพาทว่า เหลวไหลเหลวใหญ่ซะแล้ว ธุระอะไร เรื่องกล่าวเท็จขอให้พอกันที นี่เจ้าเข้าใจว่า เราไม่รู้เรื่องธุระบ้าๆอะไรของเจ้าหรือ ที่ไอเด็กหัวดื้อ แก้ตัวว่ายังไปไม่ได้ในทันทีทันใดดังนี้ถึงข้าไม่ได้เห็นเกวียนของเจ้าที่เตรียมบรรทุกของไว้เสร็จแล้ว ข้าก็ต้องรู้ว่าเองโกหกเป็นธรรมดาอยู่เอง ที่ข้าพเจ้าจะต้องยืนตัวสั่นเลือดขึ้นหน้าด้วยความอาย เพราะความจริงใจมันก็เป็นอย่างเช่นที่ท่านกล่าว แต่ในเรื่องที่บังคับให้ไปกับท่านโดยทันทีนั้น ท่านถูกข้าพเจ้ายืนกรานขัดขืนไม่ปฏิบัติตามกระทำให้ท่านผิดคาดไม่นึกว่าจะเป็นไปได้ เมื่อท่านเห็นบังคับไม่ได้ ก็เปลี่ยนเป็นขู่ ที่สุดเห็นว่าไม่สำเร็จก็กลายเป็นปลอบเตือนสติว่า บิดามารดาของข้าพเจ้าตัดใจให้ข้าพเจ้ามาเมืองนี้ ก็เพราะเชื่อว่าข้าพเจ้าต้องได้รับความคุ้มครองจากท่าน เพราะฉะนั้นการกลับก็คงต้องกลับกับท่าน มิใหญ่ท่านจะพูดก็คงไม่สมประสงค์ เพราะข้าพเจ้ารู้อยู่ว่า เมื่อกลับไปแล้วกว่าจะได้กลับมาเห็นหน้าคู่รักอีกก็ต้องรอ จนกว่าทางบ้านเมืองของข้าพเจ้า จะส่งราชทูตมาครั้งหลัง ซึ่งคงเป็นเวลาอีกช้านาน เป็นอันไปไม่ได้ ต้องแสดงความสามารถของข้าพเจ้า ให้ท่านบิดาเห็นว่า ลำพังข้าพเจ้าคนเดียวก็อาจคุมเกวียนฝ่าความลำบากและอันตรายไปได้เหมือนกัน เป็นความจริง ซึ่งท่านราชทูตได้อธิบายถึงภัยอันตรายต่างๆอย่างน่ากลัว ในระหว่างทางที่จะไป แต่คำพูดของท่านไม่เป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าเลย ในที่สุดท่านเกิดโทสะ ออกไปเสียเฉยๆ ทั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของท่าน และข้าพเจ้าจะต้องได้รับผลอย่างเจ็บแสบเป็นที่สุดเพราะด้วยความหัวดื้อนี้ แต่สำหรับท่าน ในเวลานั้น กลับรู้สึกโล่งใจ เท่ากับได้ปลดความหนักออกจากบ่า บัดนี้ข้าพเจ้า จะมอบกายใจให้ไว้แก่ความรักของข้าพเจ้าได้บริบูรณ์ นึกอิ่มเอิบใจเช่นนี้ทำให้ล้มตัวลงนอนหลับได้ง่าย ได้ตื่นขึ้นต่อเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเตรียมตัวไปยังลาน ซึ่งมีคู่รักรอคอยเราอยู่ ข้าพเจ้ากับโสมทัต ได้ไปหาคู่รักทุกคืน ยิ่งคืนข้าพเจ้ากับวาสิฏฐี ผู้ประสบขุมทรัพย์ใหม่ๆอันเกิดต่อความร่วมรักของเรา ยิ่งทวีความที่อยากพบกันมากขึ้นทุกที ดวงจันทร์ฉายแสงดูยิ่งสว่าง หินอ่อนรู้สึกว่ายิ่งเย็นชื่นใจ กลิ่นดอกมะลิซ้อนหอมเย็นยิ่งขึ้น เสียงนกโกกีลายิ่งโหยหวน เสียงลมพัดถูกกิ่งปาล์ม ทำให้วังเวงมากขึ้น ตลอดจนกิ่งอโศกที่แกว่งไกวก็มีเสียงดูดั่งว่ากระซิบกระซาบกัน สิ่งเหล่านี้ เห็นจะไม่มีเหมือนแล้วตลอดโลก ถึงเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้ายังระลึกและจำต้นอโศกเหล่านั้นได้แม่นยำว่ามีอยู่เรียงกันเป็นแถวตลอดไปตามยาวของลานนั้น และใต้ต้นอโศกเหล่านี้ เราทั้งสอง เคยประคองพากันเดินเล่น จนเราให้สมญาลานนั้นว่าลานอโศก เพราะต้นไม้ชนิดนั้น กวีให้ชื่ออโศก หรือบางทีเรียกว่าสุขหฤทัย ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นต้นอโศกที่ไหน ใหญ่โต งามเหมือนกับที่มีอยู่บนลานนั้น ใบซึ่งคอยสั่นไหวอยู่เสมอ เห็นเป็นเลื่อมพรายเงินเมื่อต้องแสงจันทร์ เมื่อลมโชยมาก็มีเสียงปานว่าหนุ่มสาวกระซิบกัน เวลานั้น แม้จะย่างเข้าวสันตฤดู คงยังแตกดอกออกช่อ เป็นสีแดงบ้างเหลืองบ้าง แก่อ่อนสลับกันไป ดูก่อนท่านภารดา จะด้วยอะไรเล่า ต้นอโศกเหล่านั้น จะไม่งดงามแตกดอกออกช่อชูไสว ทั้งนี้เพราะควงต้นรับกระแสรอยบาทของนางงาม เหยียบย่างไปมาอยู่เนืองนิด คืนอันน่าพิศวงคืนหนึ่ง พระจันทร์กำลังเต็มดวง ซึ่งข้าพเจ้านึกถึงในเวลานี้ ดูเหมือนว่าเพิ่งล่วงไปเมื่อวานนี้ ข้าพเจ้ายืนอยู่ใต้อโศกกับวาสิฏฐีคู่รัก ถัดออกไปทางหุบเขาซึ่งมืดครึ้มด้วยเงาไม้ เราทั้งสองมองชมภูมิประเทศที่เลยพ้นออกไปจนสุดสายตา เห็นแม่น้ำสองสาย คดเคี้ยวขนานกันไป ดูดั่งแถบเงินอันอารามแผ่ไปบนที่ราบ แล้วก็ไปประจบกันตรงที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ชาวบ้านเรียกกันว่าจุฬาตรีคูณ เพราะเชื่อว่าแม่คงคาแดนสวรรค์ ลงมารวมกับแม่น้ำทั้งสองที่ตรงนี้ อันว่าทางช้างเผือกที่เห็นเป็นทางขาวในท้องฟ้า ที่ในเมืองนั้นเขาเรียกกันว่าสวรรค์คงคา วาสิฏฐียกมือขึ้น ชี้ไปณที่เห็นเป็นทางสว่างขาวอยู่เหนือยอดไม้ ครั้นแล้วเราพูดถึงมหาบรรพตหิมพานต์ ซึ่งอยู่ไปทางทิศเหนือ และซึ่งแม่คงคาไหลลงมาทางนั้น อันมหาบรรพตหิมพานต์นี้ มียอดปกคลุมด้วยหิมะเป็นนิจย่อมเป็นที่สถิตของทวยเทพ ตามป่าใหญ่และเหวลึกของหิมพานต์ ก็เป็นที่บำเพ็ญพรตของเหล่ามหามุนี ยิ่งกว่านั้น เราพูดถึงแถวทางที่แม่น้ำยมุนาผ่านไหลมาและสาวไปถึงต้นแห่งแม่น้ำนั้น เมื่อนึกแล้วก็บังเกิดปิติยินดีถึงกับข้าพเจ้าเปล่งอุทานวาจาออกมาว่า เออหนอ ถ้าเรามีนาวาทิพย์ทำด้วยมุกดา มีความปรารถนาเป็นใบ มีความอำเภอใจเป็นหางเสือ ได้แล่นเรือลอยละล่องไปในแม่น้ำนั้นขึ้นไปถึงต้นน้ำ แล้วขอให้เมืองหัสดินบุรี ซึ่งล่มจมสาบสูญไปแล้วผุดขึ้นมาอีก ให้ได้ยินเสียงผู้คนในราชวังเฮฮาเล่นสกากัน ขอให้ทรายในกุรุเกษตรทุ่งใหญ่ บันดาลวีรบุรุษที่ตายในสมรภูมินั้นกลับเป็นขึ้นมา ให้ได้เห็นพีสมะท่านผู้เฒ่ามีเกศางอกขาวสวมเกราะเงินยืนตระหง่านอยู่บนรถรบ กำลังแผลงศรผลาญปรปักษ์ ให้ได้เห็นพระกฤษณะ เป็นสารถีขับรถเทียมด้วยม้าขาว4ตัวให้พระอรชุนเข้าสู่กลางสมรภูมิ นึกนึกก็น่าอิจฉาท่านราชทูต ที่เป็นผู้อยู่ในวรรณกษัตริย์ และเคยเล่าให้ฟังว่าบรรพบุรุษของท่าน ได้เข้าร่วมกระทำสงครามในคราวนั้นด้วย แต่ช่างเถิด แม้เราเป็นบุตรพาณิชย์วัยสยวัน ก็มิใช่จะละเลยต่อวิชานักรบเสียทีเดียว ได้เคยฝึกหัดชำนิชำนาญมาเหมือนกัน ถ้ามีดาบอยู่ในมือ ก็ย่อมสู้ใครๆได้ทั้งนั้นไม่ถอยหนีเลย วาสิฏฐีสวมกอดข้าพเจ้าด้วยความพอใจ และเรียกข้าพเจ้าว่าเป็นวีรบุรุษของนางและว่า ที่จริงข้าพเจ้าได้เกิดเป็นวีรบุรุษแล้วด้วยคนหนึ่ง ครั้งมหาภารตยุทธ แต่จะได้เกิดเป็นวีรบุรุษคนไหน จะระลึกยังไม่ได้ เพราะยังไม่สามารถได้กลิ่นหอมแห่งต้นประวารพฤกษ์ในแดนสวรรค์ เหตุด้วยกลิ่นอโศกฟุ้งตลบกรบเสียหมด ข้าพเจ้าขอให้นางเล่าถึงลักษณะความหอมแห่งต้นไม้นั้น เพราะยังไม่เคยได้ทราบ นางจึงเล่าเรื่องให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งพระกฤษณะทรงทำสงครามกับพระอินทร์ รุกไล่ตามขึ้นไปถึงสวรรคโลก แล้วได้ต้นประวาลพฤกษ์ไปปลูกไว้บนสวรรค์ เอาลงมาปลูกไว้ในสวนของพระกฤษ ต้นประวาลพฤกษ์มีดอกสีแดงเข้ม ส่งกลิ่นไปรอบปริมณฑลได้ไกล ถ้าใครได้กลิ่นดอกประวาลพฤกษ์ ก็จะระลึกชาติที่ล่วงไปแล้วนมนานได้ทุกชาติ นางกล่าวต่อไปว่า แต่ก็มีฤาษีเท่านั้น ที่สามารถจะได้สูดกลิ่นหอมนี้ในมนุษย์โลก แล้วพูดเป็นเชิงเย้าว่า แต่เราทั้งสองคงจะไม่ได้เป็นฤาษีช่างเถิดถึงเราจะไม่ใช่พระนนท์และนางทมยันตี เราก็เชื่อแน่ว่า เราทั้งสองย่อมมีความรักไม่แพ้ท่านทั้งสอง หรือบางทีความรักและความมอบไว้ใจกันนั้นเป็นของจริงมีจริงเว้นแต่จะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนชื่อเรียกเท่านั้น ความรักและความไว้ใจทั้งสองประการนี้ เปรียบได้ด้วยเสียงเพลงอันไพเราะแห่งพิณซึ่งเราทั้งสองเป็นผู้ดีด แม้พิณจะขาดสายก็ขึ้นสายใหม่ได้ ส่วนเพลงอันไพเราะก็ยังคงไพเราะอยู่อย่างเดิม จริงอยู่เสียงเพลงแห่งพิณเครื่องหนึ่ง ย่อมจะไม่เหมือนกันกับเสียงของพิณอีกเครื่องหนึ่ง เช่นพิณอันใหม่ของฉันย่อมมีเสียงหวานเพราะยิ่งกว่าอันเก่า อย่างไรก็ดีเราทั้งสอง ก็เหมือนดั่งพิณที่มีเทพเป็นผู้ดีด กระทำให้เกิดเสียงหวานเพราะขึ้นได้ ก็ด้วยพิณนั้น ข้าพเจ้าค่อยๆโอบนางไว้แนบกับอก รู้สึกซาบซึ้งในถ้อยคำที่กล่าวนี้ นางยิ้มและคงทราบความในใจของข้าพเจ้า แล้วพูดต่อไปว่า ที่จริงฉันไม่ควรจะคิดเห็นเป็นเช่นนั้น ฉันจำได้ว่า ได้กล่าวคำว่าด้วยความคิดคล้ายๆเช่นนี้ กระทำให้พราหมณ์ผู้เป็นครูประจำตระกูลโกรธเคืองใหญ่บอกว่าหน้าที่คิดควรให้ไว้กับพราหมณ์ ผู้หญิงควรมีหน้าที่เพียงบูชากราบไหว้พระกฤษเท่านั้น เมื่อผู้หญิงถูกห้ามไม่ให้คิด แต่ก็คงไม่ถูกห้ามเรื่องความเชื่อ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ฉันเชื่อว่า เราทั้งสองคือพระนนท์และนางทมยันตีเป็นแน่แท้ นางยกมือขึ้นบูชาต้นอโศก ซึ่งอยู่ตรงหน้ากำลังมีดอกออกช่อสวัย แล้วกล่าวคำดังที่นางทมยันตีเคยกล่าวเมื่อระหกระเหินรับความวิโยคเที่ยวตามหาพระนนท์อยู่ในกลางป่า ได้ร้องถามต้นอโศกว่า อ้าดูอโศกนี้สีสวัยวิไลตา อยู่ว่างกลางพนา เป็นสง่าแห่งแนวไพร ชุ่มชื่นรื่นอารมณ์ ลมเพยพัดระบัดใบ ดูสุขสนุกใจ เหมือนแลดูจอมภูผา อโศกดูแสนสุข ช่วยดับทุกข์ด้วยสักครา โศกเศร้าเผาอุรา อ้าอโศกโรคฆ่าร้าย อโศกโยกกิ่งไกว จงตอบไปดั่งใจหมาย ได้เห็นพระลือสายผ่านมาบ้างหรืออย่างไร พระนั้นชื่อพระนนท์ผู้เรืองรนอริกไสย เป็นผัวนางสามวัย นามนิยมทมยันตี เมื่อวาสิฏฐีกล่าวคำของนางทมยันตีแล้ว ก็เงยหน้าดูข้าพเจ้า ด้วยดวงตาอันอ่อนหวานเต็มไปด้วยพิศวาส มีหยาดน้ำตาที่ต้องแสงจันทร์ส่องดูใสเหมือนแก้ววิเชียร แล้วพูดด้วยกระแสสั่นต่อไปว่า เมื่อเธอจากไป และอยู่ห่างไกลแสนไกลจากที่นี่ ขอให้ระลึกถึงภาพความสุขของเราซึ่งมีอยู่ในขณะนี้ แล้วจงนึกว่าฉันยืนอยู่ตรงนี้ กำลังไต่ถามข่าวคราวจากต้นอโศก ผิดกันแต่ฉันไม่ได้บอกชื่อแก่ต้นอโศกว่าพระนนท์ แต่บอกชื่อว่ากามนิต ข้าพเจ้าโอบกระวัดนางไว้แนบแน่น ริมฝีปากต่อริมฝีปากใกล้ชิดสนิทแนบเสียวกระสันเต็มตื้นใจ ไม่สามารถจะสรรคำอะไรมากล่าวได้ถูกต้อง ทันใดนั้น มีเสียงอะไรร่วงลงมาจากยอดไม้ที่อยู่เหนือเรา สักครู่ก็เห็นดอกไม้สีแดง ลอยลงมาถูกแก้มเราทั้งสองซึ่งเยิ้มชุ่มด้วยน้ำตาแห่งความรัก วาสิฏฐีหยิบขึ้นดมยิ้มทั้งน้ำตาแล้วส่งให้ข้าพเจ้ารับเอามาแนบไว้กับอก ต้นไม้อื่นๆก็ร่วงหล่นตลอดแนว เมธินีซึ่งนั่งอยู่ข้างโสมทัต ที่บนม้าไม่ห่างไกลจากเราไปนัก ลุกขึ้นไปเก็บดอกอโศกมาหลายช่อ แล้วเดินเข้ามาหาบอกว่า ดูสิน้อง ดอกกำลังจะเริ่มถึงเวลาร่วงแล้ว อีกไม่ช้าคงเก็บไปต้มสำหรับหล่อนอาบน้ำได้พอ โสมทัตสหายเสือกของข้าพเจ้าพูดสอดขึ้นว่า อะไร ดอกไม้เหลืองนี่หรือ วาสิฏฐีคงไม่เอาไปต้มเป็นน้ำอาบดอก ขอรับรองว่านางคงจะใช้ต้มสำหรับอาบ ก็แต่ดอกที่เป็นสีแดงชนิดที่กามนิตสหายเรากำลังเอาเก็บซ่อนไว้ในเสื้อ เพราะสีเหลืองหญ้าฝรั่นคือความรักเห็นได้ง่าย แต่ว่าตกจางเร็ว ส่วนสีแดงชาติถ้าสีไม่ตก ก็เป็นสิ่งที่แลเห็นได้ง่ายในตัว แล้วตัวเขากับเมธินี ก็หัวเราะเป็นในๆวาสิฏฐียิ้มน้อย ตอบอย่างเบาแต่ทว่ากดมือข้าพเจ้าไว้แน่นว่า ท่านโสมทัต ท่านเข้าใจผิดถนัด ความรักของฉัน จะเปรียบด้วยสีดอกไม้ไรๆไม่ได้ เพราะฉันได้ยินกล่าวกันว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่สีแดง ย่อมมีสีดำดั่งสีนิลเหมือนดั่งสีสอพระศิวะเมื่อทรงดื่มพิษร้าย เพื่อรักษาโลกไว้ให้พ้นภัย ความรักแท้จริงต้องสามารถต้านทานพิษแห่งชีวิต และต้องเต็มใจยอมลิ้มรสที่ขมขื่นที่สุด เพื่อเสียสละให้ผู้ที่เรารักคงชีพอยู่ และเพราะด้วยความขมขื่นที่สุดนี้ ความรักย่อมเต็มใจเลือกเอาสีนิลคือความขมขื่นไว้ดีกว่าจะเลือกเอาสีอื่น คือมุ่งแต่จะหาความบันเทิงสุขอย่างเดียว วาสิฏฐีคู่รักของข้าพเจ้า ได้พูดเป็นหลักนักปราชญ์ที่ใต้ต้นอโศกด้วยประการฉนี้